สวัสดีครับผมวันนี้ก็ แห่ที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ พลายทองคำครับ ขอนเมืองนะครับภูดอยนะครับผม ก็น้องบอบอนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมน้องบอบออยู่ข้างหลัง <laughs> ยังเนาะ เกาเนาะ ครับ สี่หนุ่ม สามหนุ่ม สี่หนุ่มน้อย
รอยจูแจ็คเทียเด้อ ถ้าว่ารถแล้วแฮเลยรถตัวมันเดือด
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม